ผมรังสิมันต์โรมนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ ก่อนอื่นก็ เข้าใจนะครับถึงความยากลำบากของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หนังสือที่ผมได้รับมานะครับในการยื่นเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็มี ผู้ร่วมลงรายชื่อนะครับ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ แล้วก็นับวันนี้อีกมากกว่าร้อยนะครับที่มายื่นหนังสือที่สภานะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องเหตุการณ์แบบนี้คงไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะครับที่เราจะเห็นได้บ่อยๆในสภานะครับที่ประชาชนกว่าร้อยชีวิตมาที่นี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับทางกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราพร้อมนะครับที่จะใช้บรรดากลไกทางกฎหมายนะครับทั้งหมดนะครับที่จะสร้างความเป็นธรรมนะครับให้กับทุกฝ่ายให้ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องเรียนตามตรงว่าเราเองอาจจะไม่ได้เป็นกลไกนะครับของทางกระบวนการยุติธรรมโดยตรงนะครับแต่เราพร้อมที่จะประสานงานนะครับแล้วก็พูดคุยว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันจะมีความชัดเจนต่างๆนะครับตามที่ผู้ร้องนะครับได้มีข้อเรียกร้องอย่างไร สิ่งที่สำคัญก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แค่ ผลสุดท้ายของการดำเนินคดีเนี่ยมันจะจบอย่างไรนะครับแต่มันคือการสร้างความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายให้ได้ ซึ่งผมคิดว่าความยุติธรรมเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ไม่ว่าประเทศใดก็แล้วแต่นะครับที่ไม่มีความยุติธรรมเนี่ยนะครับประเทศนั้นหาได้มีความมั่นคงไม่นะครับดังนั้นเนี่ยความยุติธรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่ทางกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับในการที่จะ ดำเนินการให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ผมเองเข้าใจว่าเรื่องของ The iCon นะครับเป็นเรื่องที่คงจะมีรายละเอียดมากนะครับและคงจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับเบื้องต้นขอผมนะครับได้หารือนะครับกับเพื่อนๆกรรมาธิการท่านอื่นๆนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมีเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับผมตระหนักดีถึงการที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาที่สภานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มีการบรรจุเรื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องไม่ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องมาติดตามกดดันเลยฮะเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตนะครับให้ทราบนะครับว่าการพิจารณาของกรรมาธิการนะครับจะดำเนินการได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่นะครับก็คิดว่าคงจะให้ความชัดเจนเนี่ยนะครับได้ ผมว่าภายในสัปดาห์นี้คงจะให้ความชัดเจนได้ว่าว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะได้มีการประสานงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเอาเรื่องนี้บรรจุเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการนะครับเราก็คงจะต้องมีการเชิญนะครับหน่วยงานต่างๆตามกรอบอำนาจหน้าที่ของเรานะครับต่อไปนะครับเพื่อให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการนะครับก็ ให้กำลังใจนะครับในในช่วงเวลาที่ทุกท่านนะครับกำลังประสบกับความยากลำบากของชีวิตนะครับแล้วก็เราจะทำนะครับหน้าที่นะครับในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ในฐานะที่เป็นกลไกนะครับของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างดีที่สุดนะครับ ครับก็ แนวทางของทางกรรมาธิการคงจะประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าพี่น้อง สื่อมวลชนมีคำถามไหมฮะ ถ้าไม่มีคำถามนะครับผมก็คงขออนุญาตจบนะครับในส่วนของการแถลงข่าววันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะได้มีการอัปเดตให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปนะครับว่าวันเวลาที่มีความชัดเจนนะครับของการพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่นะครับและหลังจากนั้นถ้าได้ความสรุปอย่างไรนะครับก็คงจะได้มีการชี้แจง ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบนะครับสุดท้ายเนี่ยจุดยืนผมก็คือผมพยายามทำทุกเรื่องให้โปร่งใสนะครับทุกเรื่องนะครับเเป็นเรื่องที่ที่ประชาชนมีสิทธิ์รู้นะครับและผมก็ยืนยันว่าตามรัฐธรรมนูญนะครับของราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับ เเราก็กำหนดบทสันนิษฐานนะครับว่าประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับที่ถูกดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายเนี่ยเราต้องสันนิษฐานว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาคำพิพากษาตัดสินว่ามีความผิดนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องทำความจริงนะครับให้เป็นที่ประจักษ์ออกมาให้ได้นะครับ